สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมครับ มื้อนี้มีเรื่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ ครอบครองหรือว่าการซื้อ สิ่งประดิษฐ์พวกโต๊ะตู้เตียงนะครับที่ทำมาจากไม้ฉำฉาหรือไม้จามจุรีนี่แหละครับมีพี่น้องเพิ่น สอบถามเข้ามาใน คลิป YouTube ผมนะครับว่า พวกสิ่งประดิษฐ์เช่นพวกโต๊ะตู้เตียงที่ทำมาจากไม้ฉำฉาเนี่ยนะครับหากเขาจะไปซื้อจากร้านเขาเนี่ยนะครับ เขาจะต้อง ขออนุญาตก่อนบ่นะครับหรือว่าต้องให้ทางร้านเขาออกใบกำกับให้บ่แล้วเวลานำเคลื่อนที่เนี่ยจะต้อง มีหนังสือรับรองสิ่งประดิษฐ์จากไม้ฉำฉา บ่นะครับสำหรับไม้จามจุรีหรือไม้ฉำฉานะครับพี่น้องตามกฎหมายป่าไม้แล้วเฮาบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามนะครับเพราะว่าบ่ได้ถูกกำหนด ชื่อให้เป็นไม้หวงห้ามตามกฤษฎีกากำหนดไม้หวงห้ามปีพ.ศ. 2535 หรือบ่ได้ถูกกำหนดเป็นไม้หวงห้ามตามพระราชบัญญัติ ป่าไม้2484แต่อย่างใดนะครับผม ฉะนั้นหากพ่อแม่พี่น้องมีความประสงค์ที่จะ ซื้อสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากไม้จามจุลีหรือไม้ฉำฉานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะพวกตู้พวกเตียงนะครับสามารถดำเนินการได้เลยโดยบ่ต้องขออนุญาตนะครับหรือเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีความประสงค์ที่จะนำพวกสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากไม้ฉำฉาหรือไม้จามจุลีเคลื่อนที่ข้ามเขตจังหวัดหรือว่าภายในจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องขอ ออกใบกำกับหรือหนังสือรับรอง แต่อย่างใดครับพ่อแม่พี่น้องสามารถขนย้ายได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากไม้ที่บ่แม่นไม้หวงห้ามตามกฎหมายนั่นแหละครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้นะครับก็เข้าไปชมคลิปที่ผมทำลงในหัวข้อต่างๆนะครับที่ผมทำมานะครับหากสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ถ้าผมเข้าไป อ่านเจอผมก็จะตอบข้อซักถามให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับสำหรับหัวข้อใดที่ผม บ่สามารถที่จะตอบได้ทันทีนะครับผมก็จะหาข้อมูลนะครับจากผู้รู้ที่เพิ่นทำงานเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ที่เพิ่นรับผิดชอบเฉพาะในเรื่องนั้นๆมาตอบให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ ได้นะครับผม ถ้าหากมีข้อสงสัยหยังก็ลองก็ สอบถามเข้ามาหรือ พูดคุยในคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็จะ พยายามหาข้อมูลนะครับหรือว่าอันใดตอบได้ก็จะตอบนะครับทันทีอันใดตอบบ่ได้ก็จะสอบถามผู้รู้ที่เพิ่นได้มีข้อมูลรายละเอียดมากกว่ามาตอบให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะ นำ ความรู้หรือว่าข้อมูลด้านกฎหมายป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังหรือว่ามีระเบียบแนวทางปฏิบัติใหม่ๆนะครับ มาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบอยู่เรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ